อ่ะอันยองอันยองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะเออสำหรับวันนี้นะคะ เราคืออะไร เจ็บแล้วจำมันคือคนอยู่แล้วอีเจ็บแล้วทนมันก็คือคนอย่างเราค่ะเออฉันพูดเลยนะเลือกดี เออ มาก็คืออะไรเราก็จะมาเปิดหาพี่เสี่ยวกันค่ะทุกคน คือจริงๆก็อยากได้ไง ฉันก็ดูคลิปแบบโอ้ยใจมันอยากได้มันเสี้ยมันคิดว่าเราเรามันต้องได้ ใจมันต้องได้ปะ ถ้าเรามั่นใจได้เราก็ได้ เนี่ยเธอเห็นไหมมันมันมาออกอีหลันเดียแล้วมันหลอกฉันน่ะ มันหลอกให้จู่ให้ฉันต้องมาเปิดน่ะ ถ้าเปิดสิบโลออกมันก็ดีเนาะแบบไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยอืม อ่าดื่มไปเลยนะคะสำหรับพี่เอเธอร์เพราะเวลาเราเรียกหาเสี่ยวก็จะมาหาเราเท่านั้น อุ้ยอ่ะไปเลยนะคะโฮลี่บอกอุ๊ย เปลี่ยนไหมบาบาทอสหรออุ๊ย บาบาทอสก็ดีนะ อืม โอ้ยเชื่อมั่นในเวนติค่ะ เออ มา โอ้ยเพชรน้อยจังเลยอ่ะ อ่าดีนะคะ อุ๊ยแพ็คไข่มาเลยนะเออสนับสนุนโดยนะคะเมฆขลาช็อปนะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้สปอนนะคะ เติมเองค่ะ <laughs> ถูกมากเธอ พัน พันพันพันแปดพันเก้าปะพันเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่เกินสองพันจ้ะ เออ นะ เรื่องดี แต่จริงๆก็ดูตอนแรกจะเจิม ยู ไอ ดี ยู ไอ ดี แม่งสองพัน สองพันเจ็ด สองพันสี่แบบ อุ๊ย แพงไปปะ ก็เลยอาเติม ยู ไอ ดี ฉันก็ไปดูหลายร้านมากนะ เออ นู่นนี่นั่นก็ได้ไม่ขลาแหละ ถูกดี แล้วก็ มีฮูฮักเกมมิ่งด้วยนะคะค้ำประกันอะไรให้ เออ ก็เลยแบบ อืม เราลองเติมดูสักแป๊บหนึ่ง เผา Power Pay แพงมาก ฉันพูดเลยนะ Power Pay แพง เออ ไม่ขลาดีกว่า เออ ไม่ขลาเลิศ อ่ะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าเท่าไหร่ ฉันสต็อกไปแล้วนะคะ ยี่สิบโล เปิดเล่นๆไปนะคะ ไม่ออกอะไรเลย คือก็ ก็ลุ้นกับสิบนี้อยู่เหมือนกันนะ เท่านั้น เออ ก็มาภาวนาด้วยกันเนาะวันนี้นะ ขอให้ได้ละกัน เออ นะ เรื่องนี้ มาเลยค่ะทุกคน เปิดไปเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทองเท่านั้น เพราะอีหลันก็ทองที่สามสิบ อ่ะ กดไม่ออก กดไปเลย ทอง ไม่ทองอ่ะ ตอนอย่าลืมเปลี่ยน part เปลี่ยนละค่ะ คือเปลี่ยน part แล้วก็ไปเติม แล้วก็ตอนเติมเสร็จก็เปลี่ยน part กลับนะ เรื่องนี้ อืม จบค่ะ ฉันครบหมดแล้ว เธอหน้าตู้ ซี หก ครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ยสามสิบแล้วนะสามสิบกว่าคิดว่าประมาณสามสิบสี่ อ่ะเธอฉันเปิดเล่นๆไปยี่สิบโลแล้วไงก่อนหน้านั้นเออ อ่ะโลที่สี่นะคะอ่ะครั้งที่สี่มา ต้องมานะห้ามหลุดด้วยเชื่อมันสี่คิริโตะคุง เอสเธอเลยนะอุตส่าห์เลือกหาเธอ โอ้ยเธอจะไม่มาจริงหรอเจ้าพ่อไม่อยู่เจ้าแม่ไม่อยู่กล้ามาเออจริงเจ้าพ่อป๊อปก็หนีเราไปแล้วว่า โอ้ยบาบาร่าอีเวนนี่ รับบทนางตีกองไหมเออเดี๋ยวไปตีกองอุ้ยเบิ้ลสี่หรอ โอ้ยเธอสี่สิบแล้วนะฉันไม่มีฉันไม่มีสำรองแล้วนะหมดก็คือหมดนะคะเรื่องดี เออ แรงมากนะเพชรหมดยังวะมันได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็ได้เก็บประมาณแปดสิบเก้าสิบลำพังอุ้ยเหลือเก้าพันหรอ อุ้ยต้องมานะ ทอง อุ้ยไม่ทองอ่ะห้าสิบแล้วนะอุ้ยน่ากลัวจังเลย หมดตัวจริงหรอ ถ้าหมดไม่หลุดก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าหมดแล้วหลุดก็ อืมตามนั้น อยากได้อย่าเธอรอบที่สองแล้วนะที่ว้ายเป็นเน็ต สี่หก เธอมันรอบสองแล้วนะที่ฉันเปิดยี่สี่ว่ะ แรงนะเรื่องนี้ อุ้ยเบนเน็ตไม่น่ามากลัวเผลอไปอัพอะ เออดีลุกมาลังมีดีลุกมาแล้วนะมาตอนยี่หลัดนะจะมาอีกแล้วหรอ อุ้ย นี่เท่าไหร่ละห้าปะหก มา ไม่มาอี แรงนะ อุ้ยทำไมยียี่หลันมันรักฉันเนาะฉันไม่มีบนกับพวกธาตุลมจริงๆเลยอะ จริงนะกับโดยเฉพาะพี่เสี่ยวนะไม่ค่อยมีเลยอะ หรือว่าวันนี้มันเราแทงสวนเกินไปก็อยากเปิดอะ โอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่อยู่ดวงก็เลยไม่ดีหรอ Holy Water ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วหรอ เรื่องนี้ เชื่อมันสิวะ อุ้ยเปิดได้อีกประมาณ สองรอบก็หมดแล้วเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดแล้วหรอ มาแล้วมาแล้วคิริโตะคิริโตะคุง คิริโตะคุง อุ้ยกูตกใจหมดเลย คิริโตะคุง คิริโตะคุงอุ้ย อ้าวอีเวนสีฉีใครมันพิมพ์ตะกี้หน่อย อีเวน ทำไมนะ ว้าย เบิ้ลแหม ว้ายเบิ้ลว้าว ว้าวเบิ้ลอีกแล้ว เธอฉันเพิ่งเบิ้ลเยหลัดไป อุ้ยหุย สามตัวปะ ปาดหุยเธอฉันเพิ่งเบิ้ลเบิ้ลเยหลัดไปเบิ้ลอีกแล้วเหรอเย่ประสบความสำเร็จเย่ เย่เธอเบิ้ลอีกแล้วเยี่ยมมาก เธออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเบิ้ลเยหลันไปสองตัว อาทิตย์นี้ก็เบิ้ลอีกแล้วหรอไอดีนี้มันเลิศว่ะฉันพูดเลย มันอะไรขนาดนี้ ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นของเรา มันเป็นวันของเรา เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือคนอย่างเรานะคะทุกคนเบคขลาชอบ <laughs> คาซึฮะที่เหลือเปคาซึฮะค่ะ เดี๋ยวก็รอคาซึฮะอาจจะไม่หลุดนะคะว้าเนี่ยเจ้าพ่อมาพอดีนี่เธอเห็นไหมเจ้าพ่อป๊อปมาพอดีเป๊ะเลยนะคะ เนี่ยเธอเลิศ อุ้ยดวงดีมากดวงดีดวงดีหลายเกมแล้วนะ ตั้งแต่เมื่อวานนะ เมื่อวานก็เปิดดิสไลท์ใช่ไหมดิสไลท์ก็ออกสองทอง เลิศวันนี้ก็เปิดเลิศเลิศเลิศแคปก่อน ความสวยบอกแล้วใต้ดินมันศักดิ์สิทธิ์หรอ โมโหว่ะ เดี๋ยวเท่าไหร่วะดูหน่อยสิ เธอหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวได้อีกประมาณสองโล เดี๋ยวประมาณได้อีกยี่สิบโลน่ะ ออยเลิศอุ้ยแท่นสวรรค์มันปังว่ะ แท่นสวรรค์เขารักฉันนะเรื่องนี้ เอออุ้ยในที่สุดกูก็ได้เสียวโว้ย เห็นไหมเอเธอร์กับ holy water ของเขานะคะ เวลาเราเรียกมันก็ต้องมาหาป้าคิริโตคุงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าจะไปนอนแล้วแวะมาดูแป๊บๆเออเห็นปะ อุ้ย เห็นไหมเจ้าพ่อเจ้าพ่อแวะมาก็คือเลิศจริงๆ ไว้เติมหรอเอาก็แน่นอนอยู่แล้วสิคะถ้าไม่เติมเขาจะโผล่มาหาเราหรอคะ นี่ ฮ่อฮ่ออุ้ยได้แล้วอ่ะพี่เสี่ยว น้ำตาจะไหลรอบรอบสองแล้วนะที่เปิดตู้เขาอ่ะรอบแรกคือพี่เขาไม่มาหาเลยไม่ใช่ว่าหลุดหรืออะไรนะไม่ออกทอง <laughs> ในที่สุดหนูก็แก้กรรมกับพี่สำเร็จแล้วนะคะ เพราะเวลาฉันทำคลิปอัดอ่ะฉันจะไม่พลาดตัวไงเออนางเป็นตัวเดียวที่พลาดนะคะเรื่องนี้ ความนำโชคกำเนิดเจ้าพ่อคนใหม่เห็นไหมคะ ซีหนึ่ง ซีศูนย์เนาะพอค่ะเราใส่ ซีศูนย์อยู่แล้วนะแต่จริงๆอ่ะกลุ่มดาวกลุ่มดาวพี่กลุ่มดาวมันก็ไม่ค่อยเลิศนะกลุ่มดาวนางคิริโตะอ่ะไดเสี่ยวอ่ะ มันดีประมาณแบบ ถึงแค่อัพ ulti มั้งโอ้ ถึงแค่เนี้ยหกก็คือไม่จำเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือยิ่งไม่จำเป็นเลยกลุ่มดาวสี่อ่ะ จริงๆควรเอา ulti มาไว้มาไว้มาไว้สาม ถ้าเอา ulti มาไว้สามนะฉันพูดเลยนะเขาจะเปิดแค่กลุ่มดาวถึงสามกันเท่านั้นสามสี่ห้าคือไม่เปิดแล้วแหละฉันว่า สองก็ดีอยู่สองอันดีมากมาก หนึ่งก็ดี เออ ถ้าหล่อนได้เสี่ยวก่อนสี่สี่หล่อนจะได้การันตีคาซึฮะ นะ เออจริงสรุปฉันได้เสี่ยวก่อนหรือว่าซีฉีก่อน มันต้องดูที่ประวัติใช่ไหม เอา เอาค้างแล้วหนึ่ง โดนแฮกปะ ไม่โดนแฮกกลางอากาศ โอ้ยฉันโดนยิงเหรอ เธอจะโดนแฮกเหรอไม่นะไม่ขลาดชอบ อีเวน เน็ตหลุดไปแล้วเหรอ ฉี่ก่อนป้าฉี่ก่อนแล้วก็หลุด เธอกูโดนแฮกเหรอแฮกกลางอากาศอีกแล้วเหรอ อีเวนขิดแล้วเหรออันนี้เน็ตขิดหรือว่าเกมขิดไปไม่รอดแล้วเธอเหี้ยมาก ก็เลยขึ้นนะแฮกกลางอากาศเลยเหรอมาแฮกฉันทำไมนี่ฉันอุตส่าห์ได้สองทองหรือว่าอีหมีกำลังตรวจสอบเราอยู่อีหอยไซโคมันตรวจสอบเราหรือเปล่าว่าเราเบิ้ลทองบ่อยเกินไปคุณทำอะไรหรือเปล่าหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเลิกดี อุ้ยทำไงอ่ะ กูกูโดนเหรอ <laughs> กูโดนเหรอ อะไรอ่ะอีเวนกด save ก่อนได้ไหมอ่ะ เอาหรือว่าแท่นหรือว่าแท่นสวรรค์มันไม่ดีวะ อ้าวเธอ หรือว่ากิจกรรมมันหายแท่นสวรรค์ก็เลยหาย อะไรอ่ะอุ้ยกลัวแล้วนะอุ้ยนกกลัวจังเลยค่ะพี่ทา กลัว <laughs> โดนแล้วเหรอ อะไรอ่ะเรื่องนี้ อุ้ยไม่เข้าแหละที่น่าอธิษฐาน โอ้ อ่านะคะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตู้ พี่เสี่ยวนะคะที่เรามาซ้ำรอบสองนะคะเพราะรอบแรกเราไม่ได้นะคะเราก็เลิศสองทองอีกแล้วนะคะตำนานสองทองช่องเรานะมาบ่อยมากปกติจะมาปีละครั้งนะคะปีนี้มาสองครั้งเลยเออชอบมากเลยการเบิ้ลสองทองเห็นไหมถ้าใจฉันมันบอกว่ามันอยากได้มันแบบมันเหมือนมันจะมา จริงฉันอยากกดตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์และเออแต่เราก็อดใจไว้ไงอดเปรี้ยวจริงๆอ่ะว่าจะกดวันที่ตู้ใกล้จะออกด้วยซ้ำนะเพราะว่าอยากจะเก็บเพชร เออเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรไว้นู่นนี่นั่นก็เลยแบบแต่สุดท้ายก็มาเปิดก็ได้นะคะตามที่ฝันไว้นะคะสำหรับอ่าซีชีแล้วก็เสี่ยวนะคะเดี๋ยวไปดูว่าเราได้ทองลำดับไหนนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันเออ โอเคนะคะใครเปิดยังไงตู้นี้ก็ขอให้โชคดีละกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน